ต่างๆด้านหลัง 8 นาฬิกาเป็นต้นไปท่านสามารถไปที่บริเวณท้ายตลาดได้เลยนะคะ แล้วเรานะคะก็มีห้องน้ำนะคะสำหรับท่านใดที่จะเข้าห้องน้ำก็อยู่ที่ท้ายตลาดเช่นกันนะคะ ก็สามารถที่จะไปเข้าห้องน้ำได้เลยนะคะ วันนี้นะคะต้องบอกว่าผู้ประกอบการของตลาดนัดตลาดน้ำบ้านดอนนะคะ ที่ท่านเห็นกันอยู่ก็จะมีในเรื่องของการป้องกันเรื่องของความสะอาดต่างๆนะคะ โดยจะมีเจ้าหน้าที่จากสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะคะ มาคอยให้ความรู้แล้วก็มาลงพื้นที่ตรวจต่างๆนะคะ เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะ มั่นใจในความสะอาดความปลอดภัยของอาหารที่ได้รับประทานกันด้วยนะคะ โดยทาง ผู้ประกอบการตลาดนัดตลาดน้ำบ้านดอนนะคะ ก็จะมีเรื่องของการปกปิดภาชนะอาหารต่างๆนะคะ ก็มั่นใจได้เลยค่ะ รวมถึงในเรื่องของโฟมนะคะ ตลาดแห่งนี้เป็นตลาดปลอดโฟมนะคะ เพื่อที่จะให้คุณลูกค้าทุกท่านค่ะ ได้รับประทานอาหารอย่างปลอดภัยนะคะ ดูแลสุขภาพกันไปด้วยในพร้อมๆกันเลยนะคะ และใครที่กำลังเดินอยู่นะคะ ว่าอาหารมากมายเหลือเกินนะคะ ตลาดแห่งนี้นะคะ มีอาหารอะไรกันบ้างนะคะ มีทั้งบริเวณทั้งด้านบนนะคะ แล้วก็ที่ด้านล่าง